มาแล้วนะคะน้อง babythree v สาม นะคะ อันนี้ก็ยกบล็อกมาเลยนะคะลุ้นนะคะว่าจะได้กระต่ายหรือเปล่าพอดีว่ายังไม่มีนะคะอยากได้กระต่ายมากๆเลยเพราะว่าน้องน่ารักมาก ก็วันนี้นะคะก็จะมาเช็คการ์ดดูก่อนนะคะ ว่าจะได้กระต่ายหรือเปล่า แกะกันเลย ลุ้นมาก ถ้าไม่ได้ก็คือไม่มีงบแล้วอะ คงไม่ได้หาแล้ว มาเช็คการ์ดกันนะคะจะได้ตัวไหนบ้าง บล็อกนี้ อุ้ยลุ้นมาก ไม่ได้กระต่ายมาก ตอนนี้ก็คือมีหมูอยู่แล้วหนึ่งตัวนะคะ เอาจุ่มไหนดีนะ เช็คการ์ดดูก่อน เอาตรงนี้ก็ได้กัน อุ้ยลุ้นกล่องนี้ ก็คือบุกนะคะ เช็คการ์ดดูก่อนดีกว่า เช็คการ์ด เดี๋ยวขอแกะก่อนนะ นี่มาเช็คการ์ดกันจะได้ตัวไหน โอ้ย แพนด้า ตัวนี้นะคะ เป็นแพนด้า โอ้ย อยากได้กระต่าย เก็บไว้ก่อน ต่อไปนะคะ เอาเป็นตัวนี้ อันเมื่อกี้ได้แพนด้านะคะ มาเช็คเลย อันนี้กาวแน่นมาก อันนี้ทำไมแกะยากจัง เช็คการ์ดน่าจะได้ตัวไหน อันนี้สายสีเขียว เฮ้ย ได้ไดโนเสาร์ โอ้จะได้ไปเนี่ยกระต่าย น้องกระต่ายยังไม่ออกนะคะอ่ะเป็นจุ่มจุ่มแรกเลย จะได้ไหมกระต่าย อุ้ยสีชมพู อย่าบอกนะว่าโอ้ยไม่ใช่ สีว้ายกระรอก ตัวนี้ได้เป็นกระรอกค่ะ โอ้ยยังไม่ออกกระต่ายเลยอ่ะโอ้เสียใจ จะได้หรือเปล่า ตามจุ่มแล้วนะคะอ่ะเอาตัวนี้อ่ะ จะได้ไหมเนี่ยกระต่ายโอ้ย อุ้ย โดนก้อน โอ้ย มันยาก เดี๋ยวก่อนขอแกะ ค่ะแกะแล้วนะคะมาลุ้นกันจะได้ตัวไหน ว้ายสัตว์สีชมพู โอ้ my god เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ โอ้ยช้าง เอานึกว่า secret อันนี้ได้เป็นน้องช้างนะคะโอ้จะได้ไหมเนี่ยกระต่ายเหลืออีกสองกล่อง กล่องสุดท้ายนะคะจะได้น้องกระต่ายหรือเปล่านะ หรือว่า secret มันลุ้นกันนะคะ อยากได้กระต่ายมากแล้วก็คือกล่องบุบเลยบุบมาอย่างนี้เลย อยากได้กระต่ายมาก แกะก่อน ไม่ตายไม่เห็น โอ้ยตัวนี้จะได้ตัวไหนนะ ลุ้นการ์ดชึบ ว้ายได้แล้วได้กระต่ายโอ้ my god โอ้ยดีใจมาก โอ้ยได้กระต่ายจริงๆด้วย อุ้ยทุกคนเราได้กระต่ายแล้วเราไม่มีงบแล้วก็คือ มีงบก็คือยกบล็อกมาแค่กล่องเดียวเท่านั้นถ้าไม่ได้ก็คงไม่ได้ละ สรุปได้กระต่ายนะคะโอ้ my god ดีมากดีใจเวอร์ มาค่ะมามาลุ้นกล่องสุดท้ายนะคะจะได้ตัวไหนนะคะสุดท้ายนะคะมาลุ้นนะคะจะได้ตัวไหนนะคะตอนนี้ที่ไม่ได้ก็ในบล็อกนี้นะคะก็มีก็คือน้องบุบมาเลยอะทุกคน ที่ยังไม่ได้นะคะก็บล็อกนี้นะคะจะมีเป็น ไม่รู้จิ้งจอกนั่นยังไม่ได้แล้วก็น้องแกะน้องหมูก็ยังไม่ออกนะคะ แต่เราอยากได้น้องแกะนะคะเพราะว่าน้องแกะก็สวยเหมือนกันเราสามารถไปทำสีได้ ตัวสุดท้ายไทยได้น้องแกะกับ secret นะคะเพราะว่าหมูหมูเราได้แล้วนะขอไม่ให้ไม่ใช่หมูนะคะหมูก็คือจุ่มไปแล้วหนึ่งกล่องอ่ะมาลุ้นกล่องนี้จะได้จะได้ตัวไหน แกะก่อน กล่องสุดท้ายนะคะ มาลุ้นกันค่ะขอให้ไม่ใช่น้องหมูนะคะเพราะว่ามีแล้ว น้องหมูขอเป็น secret มาเลยค่ะหรือไม่ก็แกะ ต้องคลำดูก่อนการ์ดคืออะไร ปึ๊บ โอ๊ยน้องแกะแน่ๆเลยอะเพราะว่ามีหูยาวนิดหน่อย ไม่ใช่ secret ล่ะ ฟรึบว้ายน้องแกะโอ้โห อุ้ยถูกใจมากเพราะว่าไม่ได้หมูนะคะเพราะว่าถ้าได้หมูนี่ก็คือจะซ้ำแล้วได้ที่อยากได้ก็คือน้องแกะกับน้องกระต่ายอะไม่ได้ secret ขาดน้องคนเนี้ยจิ้งจอก ไม่ได้ secret ก็ไม่เป็นไรนะคะได้น้องกระต่ายคือน่ารักมากแล้วก็ ก็คือยกบล็อกมาแล้วก็ได้น้องกระต่ายเลยคือแบบฟินเวอร์ ก็คืองบหมดนะคะก็คือไม่ได้กระต่ายนี่ก็คือคงไม่ไม่สั่งละไม่มีเงิน นี่วันนี้เราก็ได้มา น้องกระต่ายน้องช้างน้องกระรอก แล้วก็น้องแกะไดโนแพนด้าหมูนี่เราจุ่มแยกแล้วนะคะก็คือได้มาหนึ่งตัวแล้วก็คือขาดน้องตัวเนี้ย น้องอะไรเนี่ยสุนัขจิ้งจอกขาดอยู่ตัวเดียว เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมาแกะเช็คตาให้ดูนะคะจะได้ตาแบบไหน ลืมนะคะเขามีชุดแถมมาให้นะคะก็มาลุ้นนะมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบแบบอะ มาแกะกันเลยว่าจะได้แบบไหนอะ ชุดน้องอะเดี๋ยวขอเอากรรไกรตัดดีกว่า มา ดูนะคะจะได้ชุดไหน อ้าว ตัวนี้อยากให้มันโดนลายอ่ะ ต้องตัดตรงนี้ มาลุ้นชุดกันค่ะจะได้แบบไหนสิบแบบ โอ้ยเฮ้ย ได้เป็นชุดอย่างเนี้ย อ๋อเป็นเสื้อเฉยๆอ่ะได้ตัว น่าจะได้แบบนี้นะ ตัวนี้สีฟ้า มันเหมือนชุดที่จะใส่ให้กับลูกชายนะคะอยากได้แบบหวานๆอ่ะแบบนี้ชมพูอย่างเงี้ย แต่ก็น่ารักดีนะเขาแถมมาให้ นี่